สวัสดีครับ จอร์จอยากให้ทุกคนมีบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้นะครับ รีสอร์ทคลองเจ็ดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขนาดสามคูณห้าเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับ ภายนอกครับ ติดลายให้นะครับ กระจกประตู นี่ฮะ ด้านในปูด้วยกระเบื้องยางครับ มีห้องน้ำด้านหลังนะครับ ใส่แอร์ต่อให้เรียบร้อยครับ ดาวไลท์สี่จุดครับ ปลั๊กไฟผมมีให้ตรงนี้หนึ่งที่ครับ สองที่ สามที่ครับ ตู้คอน sumer ครับ ห้องน้ำครับ เมตรยี่สิบคูณสองเมตรนะครับ ตรงนี้จะเหลือช่องไว้เมตรหนึ่งครับ ประมาณเมตรหนึ่ง นี่ครับ รีสอร์ทคลองเจ็ด หลังที่สองเรียบร้อย พร้อมส่งพรุ่งนี้แล้วครับ สวัสดีครับ รีสอร์ทคลองเจ็ด หลังสามหลังสี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นคู่กันเลยครับ นี่ฮะสามสี่นะครับ สองอยู่นู่นครับ สามสี่ครับ ทันสิ้นเดือนแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ ส่งคลองเจ็ด ไปครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ